สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับผมเจ้าเดิมนะฮะ กับรายการนานาติดตังโซเชียลนะฮะ ล้านคนล้านความคิด ผมป้องฮะ
ผมเกียร์ครับผม
อืม
รายการนานาติดตังโซเชียลในวันนี้นะครับ เราจะรวบรวมข่าวฮอตข่าวฮิตในรายสัปดาห์
อืม
วันนี้หยิบมาสี่เรื่องด้วยกัน
แน่นอนฮะ ในสัปดาห์สีนี้สี่เรื่อง
เราเข้าสู่ เรามาเข้าสู่เรื่องแรกกันดีกว่า
เรื่องแรกเขียนจัดมา
เป็นเรื่องของของมีค่าและเรื่องเงินเรื่องเงิน
อือหือ
คือมันมีอยู่ร้านหนึ่งในจังหวัดระยองร้านจิวเวลรี่ คือร้านปานันน่ะ
บาหนัน
อืมคือเขาประกาศตามหาเหรียญเหรียญสิบปีสองห้าสามสาม
ทำไม อย่าเพิ่งนะสองห้าสามสามปีนี้ปีอะไรวะห้าเจ็ด
ปีห้าเจ็ด
เชียยี่สิบกว่าปี
ยี่สิบกว่าปี
ยี่สิบสี่แกวกูอ่ะเอาว่าไงต่อ
คือมันก็ไม่ได้เก่าอะไรขนาดนั้นอ่ะ แต่แบบแบบว่าที่หากันเยอะๆก็คือมันผลิตมาจำนวนน้อยแค่ร้อยเหรียญและ
อ๋อคือมีเหรียญสิบร้อยเหรียญแค่นั้น
ที่หากันก็เพราะว่าเป็นของที่ระลึกในงานสำคัญ
ไอ้ร้านนี้หาเท่าไหร่ซื้ออะไร
ให้เขาให้แสนหนึ่งอ่ะ ถ้าหาได้สิบบาทสิบบาทแลกแสน
แสนหนึ่ง สิบบาทแลกแสนคุ้มก็เฮียแล้ว
โอ้โหนะถ้ามึงมีอ่ะ ถ้าหากันดีๆอ่ะ หาไม่ได้หรอก แหล่งข่าวที่เขาบอกมา
อ่า
มีหมดร้อยเหรียญใช่ไหม
อืม
จากงานที่ต่างประเทศอ่ะ ที่เขาว่าประเทศสวิตเซอร์แลนด์อ่ะ คือหายไปแล้วราวๆเจ็ดสิบเหรียญ
คือทำแจกทิ้งแจกขว้างไปแล้วเจ็ดสิบเหรียญ
ทำ เหลือประมาณสามสิบเหรียญตกอยู่ที่ไทย แล้วใครจะคิดว่ามันจะมี มันก็ต้องอยู่ในมือนักสะสมทุกคนอยู่แล้ว
อ๋อมันก็เหมือนว่าตอนเราได้อะไรมาแล้วแบบณตอนนั้นอ่ะแล้วปีสามสี่มันคงแบบขี้เหรียญไม่แค่ปีเดียวก็เก็บทำไมก็ใช้ไปยี่สิบสี่ปีต่อมาแม่งแสนเฉย
อืมใช่ อืม ใครจะไปรู้
อืม ของเก่ามีค่าเสมอมึงเริ่มคิดมึงเคยคิดถึงแฟนเก่าอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่
ไม่ไม่นี่คือไม่เคยไม่มีแฟนไม่มีแฟนเก่าไม่มีแฟนใหม่หรือว่าอะไร
ไม่คิด
ไม่คิดถึงมึงไม่คิดถึงจริงอ่ะ
อ่า ไม่
แล้วมันก่อนที่คุยอะไรกันคืออะไร
อันเพื่อน
เพื่อนเพื่อนนี่หล่อเชียร์แฟนเก่า
ซิกแพคอย่างงี้
ตึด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 เลือด
คือลูกลูกเด็กเล็กแดงอ่ะ ในไทยเนี่ยพอได้ข่าวได้ทราบข่าวเนี้ยปุ๊บนะแม่งเอาแล้วแงะกระปุกหาเหรียญสิบกันไง
ทำไม
หามาแลกหาปีสามสามมันมีกระแสมากระแสหนึ่งคือเหรียญสิบปีสามสามนี่แหละ แต่คือมันตะไบหางเลขเจ็ดออกเป็นปีสามเจ็ดอ่ะสามเจ็ดตะไบออก
อ๋อคือเอาเหรียญสามเจ็ดมาตะไบเป็นเหรียญสามสาม
ใช่
เชี่ยแม่งสุดยอดแห่งความพยายาม
คนไทยอ่ะ
เด็กไทยแม่งเก่งเรื่องแบบนี้ทุกครั้งอะเล่ห์เหลี่ยมเยอะเหลี่ยมมากไอ้สัตว์เหลี่ยมจากเจ็ดเป็นสาม
อืม ก็ตัดหางออกแค่นี้ก็กลายเป็นสามแล้ว
แล้วมีคนจับมีคนเชื่อไหมมีคนโง่ยังมีคนแบบแสน
เออคือคือคือร้านเนี่ย ร้านจิวเวลรี่เนี่ยเขาบอกว่าเขาดูออกว่าปีไหนปีไหน
อย่ามาแดกกู
ไม่ได้แดกหรอกแค่เนี้ย ที่มันฮิตเรื่องเงินอ่ะ มันมีมันมีมาก่อนแล้ว คือแบงค์สิบใช่ไหม
เออ
เขาจะเลิกใช้ก็เก็บกัน บางบ้านมีเป็นตึกก็เก็บกันไปเก็บกันมา
อืม
แบงค์ยี่สิบงี้ก็จะเปลี่ยนรูปแบบใหม่ ก็เก็บกันไป คือมันเป็นกระแสมานานแล้ว พวกแบงค์พวกเหรียญอ่ะ
พออะไรที่แม่งหาไม่ได้ก็จะยากเสมอ
ใช่ มันมีคร่าวๆประมาณนี้แหละ
เอาจริงไม่ควรไปนั่งซีเรียสกับมันเปล่าวะ เรื่องต่อไปถ้าพูดถึงเรื่องเศร้าเนี่ยนะวันก่อนเปิด Facebook มาน้ำตาแทบเล็ด
ทำไมวะ
เจอพ่อกูแต่งสวยไม่ใช่
เอ้า
ไอสัตว์ก็คือมีคนตายครับ
ต้องไม่ธรรมดาดิถ้าเป็นกระแสอ่ะ
อ่าใช่ฮะ
เขาคือใครดีกว่า
อย่างถ้าเกิดพ่อคงตายนี่เป็นกระแส
พ่อกูตายนี่เงียบกิ๊บอ่ะใครใครเขาคือใคร
robinwilliams โรบินวิลเลียมนี่เป็นนักแสดงดังมาก
คือ ทางไหน
นักแสดงก็ต้องแสดงหนังดิ
ก็ทางจอไงอ๋อ
อ๋อทางจอ โอเค
เออคือเขามีผลงานอะไรดีกว่าที่หลักๆเลย
หนังที่เขา เอาใหม่ๆใน At the Museum
หนังดีเนี่ยหนังดีเพื่อคนนอนดึก
ฮะ หนังที่คนนอนดึกใช่รอดูฟรีไม่ดูในโรงก็เขาก็แสดงเป็นประธานาธิบดีรูสเวลต์
นอนดึก ว่าไป ที่ขี่ม้า
ขี่ม้าเซ็กเทาแล้วถือกระบอง
เซ็กเทาไม่ใช่ละ ไม่ใช่ไม่ใช่ขี่ม้าส่งเมืองดิที่เล่นแตะไหลปุ๊บ
ขี่ อาจจะปุ๊บ
ไปต่อคือขยี้หน่อยว่าคือเขาทำอะไรหลักๆเลยผลงาน
เจ๋งๆเลยเขาจูแมนจี้ที่เป็น feel เหมือนเกมเศรษฐีฮารุเต๋าอย่างที่บอกว่าเขาอ่ะเสียในวันที่ตามเวลาท้องถิ่นของประเทศนะนะสิบเอ็ดสิงหาซึ่งตามผลชันสูตรบอกว่าขาดอากาศหายใจตาย
หัวม่วงด้วยนี่เห็นเขาบอก
เออ
<laughs> ม่วงปิด
หัวปิดเลยโอ้ยถอกด้วยนะ
หายใจอยู่ดีคนละ
เปิดด้วย
คนละหัว
พอแล้วอ๋อโอเคธรรมดาธรรมดามันม่วงอีกหัวไง
คือหาคือหายใจอยู่ดีไม่ชอบเสือกไปลืมหายใจ
อืม อืม
ตายเลยแต่มันยังเป็นปมอยู่นะว่าแบบว่าอาจจะเป็นการฆ่าตัวตายก็ได้คือผลชันสูตรยังไม่แน่ชัดเท่าไหร่
ก็นะกูว่าจริงๆนะโคนันแม่งเดินผ่านบ้านเราเรา
โคนัน
เราเออโคนันเดินผ่านบ้านนี่
ดึงมาเกี่ยวได้ไงเนี่ย
ไอ้สัตว์แบบ
โคนันไปที่ไหนก็ตายอยู่แล้วอ่ะ
อ่าใช่
ก็มีคนตายอ่ะ
ก็นะก็ขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิตแล้วก็แฟนคลับทุกคนด้วยฮะเราจดจำเขาแน่นอนผลงานเขายังคงโลดแล่นอยู่ในโลกใบนี้ต่อไปแผ่นฟิล์ม
แผ่นฟิล์ม เราเสียบุคคลสำคัญทางภาพยนตร์ไป
อืมใช่นักแสดงนำ
อีกหนึ่งท่าน คือมาสู่เรื่องที่สามกันดีกว่า
อ่าแน่นอน
กระแสกันมาสักพักแล้วแหละเรื่องนี้เรื่อง selfie และที่มันเป็นกระแสคือกับคนมันก็ไม่แปลกหรอกแต่ทุกวันนี้มันอยู่กับลิง
ลิง
ลิงไปเล่นแล้วคือมันมีคนคนหนึ่งอ่ะเขาชื่อว่าเดวิดเซลเตอร์
อาเดวิดซอตเตอร์นี่เป็นช่างภาพ
เป็นช่างภาพแหละเขาตามถ่ายรูปถ่ายนู่นถ่ายนี่ตามพวกตามสัตว์อ่ะเขาก็ตั้งแคมป์ถ่ายรูปปกติของเขาอ่ะแล้วเขาก็หลับไปมันก็มีมีลิงอ่ะลิงตัวหนึ่งลิงแสมดำ
อ่า สแหม
อ่ะสแหมลิงแสมดำอ่ะเขามา
เด็กๆมึงเรียนภาษาไทยได้ยังไงวะ
ฮะ เกสอง
เกสอง
คือเขามาค้นเต็นท์เอ้ยไม่ได้เขาลิงไอ้ลิงเนี่ยไอ้ลิงตัวเนี้ย
<laughs> ลิงคนเต้นโอเค
มันมาค้นเต็นท์เอากล้องไปเล่น
อ๋อลิงมาแฮปกล้องไป
มันก็เป็นเป็นสัตว์ที่ใกล้เคียงกับมนุษย์นะลิงอ่ะมันก็ขโมยไปเล่นก็มันก็มือมันไม่นิ่งหรอกมันยังมือสมัครเล่นนะลิงอ่ะจับกล้อง
อืม เออยังยังไม่เซียนเท่าไหร่
มันก็กดชัตเตอร์ก็ภาพมันก็เบลอเบลอเบลอจนไปแบบจนเขาเจออยู่ภาพภาพหนึ่งเป็นภาพที่แบบลิง selfie ตัวเองเลยแล้วแชะปุ๊บ
เผื่อเผื่อเผื่อใครแม่งไม่รู้จักคำว่า
ชัดแจ๋ว
selfie นะแม่งคือการเอากล้องหน้าโทรศัพท์หรือกล้องหรือกล้องอะไรก็ได้ที่หันหน้าตัวเองคือ
คือเป็นเป็นการถ่ายรูปเป็นการถ่ายรูปที่ถ่ายด้วยตัวเอง
ประมาณว่า คนที่อยู่ในรูปอ่ะเป็นคนกดชัตเตอร์
เออ
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น
นี่เรียก selfie
แต่แม่งเสือกเกิดกับลิง
ลิงก็เลยมันเป็นเรื่องที่ฮือฮาไงเขาไปเจอภาพภาพหนึ่งที่แบบลิง selfie ตัวเองอ่ะแล้วเสือกชัดด้วยนะยิ้มแฉ่งเลย
อืม
เขาก็แบบเอ้ยรูปกูเสือกไปหลุดในโลกโซเชียลไงแล้วเขาก็แบบว่าเอ้ยรูปภาพกูเอาไปใช้ได้ไง
อืม
ลิขสิทธิ์ของกู
อ่าไม่ได้แล้ว
ก็เกิดการฟ้องร้องคือเนี่ยเว็บเว็บหนึ่งเอาภาพไปใช้โดยที่ไม่อนุญาตขออนุญาตนายเดวิดเซลเตอร์เออ
ฟ้องแม่ง ซอเตอร์ ไม่ไม่แต่ว่านี่เป็นวิชาการนิดนึงนะฮะเจ้าของลิขสิทธิ์รูปจริงๆแล้วจะไม่สนใจว่าใครเป็นเจ้าของกล้องจะสนใจว่าใครเป็นคนลั่นชัตเตอร์มากกว่า
ใช่
ฉะนั้นเรื่องนี้ ต้องเป็นลิงเว้ยที่เป็นเจ้าของรูป
แต่ตามหลักลิงมันเป็นไปไม่ได้ไงคือพวกสัตว์มันจะเป็นเจ้าของรูปไม่ได้
เอ้าแต่ใครได้ชัตเตอร์ลิงไม่ต้องเป็นเจ้าของรูป
อ่ะลิงเป็นโอเคครับจบลิงเป็นเจ้าของรูป แล้วพอเขามีเรื่องขึ้นมาปุ๊บเขาบอกว่าตามที่คุณบอกอะบอกว่าใครคนกดชัตเตอร์คือเป็นคนเจ้าของรูปถ้าตามหลักคุณคิดว่าไงรูปเนี้ยควรเป็นของใครดีกว่า
จริงๆแล้วพอมันเป็นของลิงไม่ได้กูว่าน่าจะให้เป็นเรื่องของตากล้องที่ให้ปล่อยให้มันเป็นสาธารณะ
ใช่
ให้อ้างอิงว่าเอาไปใช้แต่รู้ว่าเป็นฝีมือฝีมือกูถ่ายก็จบฝีมือกล้องกู
ใช่แต่คือแต่คือนายเดวิดนี่คือเขาไม่คิดตรงนั้นไงเขาไม่ได้ลงโลโก้ของตัวเองไม่ได้ทำว่าเป็นเจ้าของไงเขาลงปุ๊บคนดึงมาใช้แล้วก็มาเรียกร้องที่หลังผมว่ามันก็ไม่ถูกอะตรงเนี้ย
อืม ใช่ ไปเรื่องต่อไปไว้เกียรติกูเชื่อว่ามึงต้องชอบ
เรื่องอะไรอะ
นึกถึงประเทศญี่ปุ่นนึกถึงอะไร
ธรรมชาติว่ะภูเขาฟูจิอะเด่นเด่นเลย
ลองนึกลึกลงมาอีก
อุ้ยนี่เลยเทคโนโลยีโทรศัพท์เดี๋ยวนี้มาแปบ สไลด์อย่างงี้
แป๊บ
แปบ
มึงจะชอบสไลด์อีกเหรอวะโหอย่างเก่า
ฮะ นี่เก่าเหรอเอ้านึกว่าไปไกล
ลงไปลงไปเรื่องที่ผู้ชายทุกคนต้องมีอ่ะผู้ชายทุกคนต้องสนใจอ่ะ
คือน่าเป็นเรื่องแบบ erotic นิดนึงวะ
อืมแมงภูสะไพเหรอ
เรื่องอะไรอ่ะเฉลยเหอะ
AV
หนัง AV
ชอบใคร
ดูดูอยู่ตอนนี้ก็มึงอ่ะ
ฮะ กูไงดูกูทำไม โอ้อันนี้ชอบ
อ่ะต่อต่อเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
เฮ้ยอย่างกูงี้ยุกิฮาตาโนะฮิโตมิทานากะ
โนมิตะฮามาโนชิไม่ใช่เหรอ
คือไม่ไม่ประมาณว่ามีข่าวจากวงการ AV สะเทือนมาเลยเว้ยเขาบอกว่านักแสดงชายขาดแคลนครับ
อืม
ตาสว่าง
พวกคนไทยก็กระเฮี้ยนกระหือรือกันเลยดิ
กระเฮี้ยนกระหือรือ
ก็พวกผู้ชายไทยอ่ะ
มึงใช้คำได้ดีมากกูชอบกูชอบเอาจริงกูตอนแรกกูสับสนมากแล้วกับเด็กๆว่าแบบไอ้เหี้ยแม่งหนังจีนมาวะฟันกันทั้งเรื่องไอ้ห่า
คือพ่อบอกอย่าดูลูก
เออพ่อทำไม
ฆ่ากันทั้งเรื่อง
พ่อว่าเออพ่อบอกดูหนังอะไรหรือป้องฟันกันทั้งเรื่องเลยพ่อ
คือแต่ผมผมเป็นคนที่แบบพูดได้หลายภาษาไงภาษาญี่ปุ่นผมก็พอพูดได้
อืม อ่ะเราพูดสักคำ
อืม
ฮะ
อาจจะไม่เก็ต
อุปกรณ์มีอุปกรณ์อ่า
มี มีอุปกรณ์
สมมติสมมติสมมติ
สมมติสมมติ
แตะเข้าไป
แปะเข้าไปปุ๊บยัดเข้าไปอื
อืมอ๋อ
ม เก็ตเลยภาพขึ้น
get เลย get เลย
ภาพขึ้นลิงก์ขึ้น insert ภาพ
insert ภาพ get เลยเทียบในจำนวนวงการอ่ะผู้หญิงมีเป็นหมื่น
ผู้ชายมีเป็นล้าน
ไม่
อ่าใช่
ผู้ชายมีเจ็ดสิบ
อ๋อเจ็ดสิบ
หนึ่งหมื่นต่อเจ็ดสิบ
เฉลี่ยแล้วว่ะคนหนึ่ง
เฉลี่ยแล้วร้อยสี่สิบกว่า
เออสิบเป๊ะ
คิดเอาดิมึงต้องเปลี่ยนผู้หญิงร้อยสี่สิบกว่าคนอ่ะ
ก็คือชายคนหนึ่งผสมพันธุ์
ผสมพันธุ์
ล่อไปผู้หญิงร้อยสี่สิบกว่าคน
คือยิ่งวัยจ้องสืบพันธุ์ระหว่างแบบเราเนี่ยนะแม่ง
คือถ้าเป็นชายไทยก็ถือว่าคุ้มอ่ะ
เขาบอกกันมาที่มันน้อยเว้ยก็คือจริงป่ะมึงสงสัยว่ากูก็สงสัยตอนแรกว่าทำไมแม่งน้อยวะนี่เป็นสิ่งที่
ทำไม ทำไมคนไม่อยากทำวะเออ
เออสิ่งที่ผู้ชายทุกคนแม่งต้องการเว้ยคือเขาบอกว่าจริงๆแล้วไม่เหมือนนักกีฬาเลยเว้ยมึงตื่นมาปุ๊บกินข้าวฟิตร่างกายเตรียมตัวปี้ปี้เสร็จพักพักเสร็จปี้ปี้เสร็จพักพักเสร็จปี้
คืออย่างต่ำต้องสามคนวันหนึ่ง
อย่างต่ำอย่างต่ำอื้อหือแม่ง
ช่วงพีควันไหนพีคก็
วันไหนพีคแล้วแต่มีถึงหกถึงเจ็ดแม่งเจ็ดผู้ฆ่ายักษ์เลยเหี้ย
ก็ปีนปีนขึ้นไปเจ็ด นั่นแจ็คเจ็ดผู้ฆ่ายักษ์บ้าเปล่า
<laughs> โอเคก็แล้วก็ต้องกลับบ้านนอนไปเที่ยวไม่ได้กินเหล้าไม่ได้ฟิตหุ่น
คือแหล่งข่าวเขาบอกว่าเป็นแผนมาเลยเหมือนเราไปเรียนอะตารางเรียนออกมาเลยว่าแบบวันหนึ่งต้องทำอะไรบ้าง
อ่า แล้วก็ ค่าตัวก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น อย่างที่อ่านบทสัมภาษณ์มาของคีเคเนดา
ใช่ คือเขาไงอ่ะคือเขาคือใครดีวะ
คีเคเนดา นักแสดงชายของญี่ปุ่น
คือชื่อดังเลยคนนี้
อยู่วงการนี้มาสามปี เล่นหนังโป๊มาพันกว่าเรื่อง ผ่านผู้หญิงมาพันกว่าคน
ก็ถ้าเป็นชายไทยก็คิดว่าโอ้คงดีอ่ะ
เอาพูดเรื่องเงินก่อนเขาบอกว่าเงินก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณเกือบหมื่นเออ
ไม่เยอะนะ
ไม่เยอะ
ไม่
ถ้าเทียบ
นะแต่
แต่มันได้ต่อวันหรือเปล่าเพราะเขาถ่ายต่อวันนะ
แต่เออแต่มันได้ต่อเรื่องซึ่งถ้าเกิดเทียบพันกว่าเรื่องแม่งก็
ก็อยู่ได้
เออก็คูณไปก็อยู่ได้แต่ว่าแล้วแต่ว่าถ้าเกิดดังหรือชั่วโมงบินสูง
อยู่ได้ละ
ยิ่งเก่ายิ่งเก๋าก็ห้าหมื่นเยนไปเจ็ดหมื่นเยนไป สุดท้ายมันเหมือนมองว่าแทนที่มึงจะปี้เพราะเงี่ยนหรืออยากอ่ะมันกลายเป็นจำเป็นต้องปี้อ่ะ
อืมจะเป็นการ คือเป็นเหมือนคำสั่งไปแล้วอ่ะ
คือเหมือนวันนี้มึงไม่อยากอ่ะวันนี้มึงอยากอยู่บ้านเล่นเกมอ่ะไม่ไม่ได้มึงต้องออกไปปี้ผู้หญิงอ่ะ
แต่ต้องทำ แต่ต้องทำ พูดแล้วเศร้าว่ะเหี้ย
มึงไม่มีความสุขกับสิ่งนั้นไปแล้วอ่ะ
ตายด้านอ่ะ
เออทุกวันวันละสามรอบมึงจะเซ็งไหมวันแรกอาจจะ
ไม่นะ
happy อาทิตย์แรกอาจจะพอไหวหมดสามเดือนแรกทุกวัน
ก็ ก็ยังดี
นั่นแน่หกเดือน
หกเดือนก็โอเคนะ
เก้าเดือน
ผ่อนผันไป
ปีหนึ่ง
ก็โอเคอ่ะปีนึงก็ไม่ได้น่าเกลียด
ไม่น่าเกลียด
สรุปเงียเกลียดเงียแล้ว
ก็นี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเออแม่งถึงขาดแคลนเพราะผู้ชายที่มามันต้องพร้อมด้วยไม่ใช่เอะอะมาถึงเชาะแชะเชาะแชะ
ต้องต้องพร้อม มาถึงมาถึงถอดปุ๊บใส่เลยไม่ได้
เชาะแชะแล้วคือถ้าเกิดมึงไม่ได้ตามที่แบบผู้กำกับต้องการอ่ะมึงมาถึงเสียบเชาะทีเดียวแชะเลยอ่ะมึงไม่ได้ค่าตัวเลยนะเว้ยแบบไม่มีค่าเสียไม่มีอะไรเลยมันแบบ
เชาะแชะเลย
เชาะปุ๊บแชะเลย
โอ้ยงี้ก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยผู้หญิงเปียกอีก
เออ แต่ถ้าเกิดมึงทำได้ก็ตามแล้วแต่ location เนี่ยมึงชอบดู location ไหนอันนี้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 เปลี่ยนประเด็นละมึงชอบดู
ก็เขาบอกว่าใคร
location ไหน
ชอบเป็นบ้านเนี่ยชุดกิโมโนอะไรเงี้ย
มึงไม่ชอบแบบที่มันอยู่ในรถเมล์อะไรอย่างเงี้ยวะ
คือวันนี้นี่ปกติพิธีกรจะเป็นโฟร์กับเอมนะครับคุณไม่สงสัยกันเหรอว่าเขาหายไปไหนนะไงลองโทรหาเขาหน่อย
อ๋อ
คิดถึงไหมคิดถึง
อย่าแป๊บนึงนะกูเปิดไลน์กูไม่ได้อ่านแม่ง
ไม่ลองโทรหามันเลยเนี่ย
ลองโทรถามดิเช็คหน่อยว่าเขาไปไหนไม่ใช่เป็นไปโค้งไปแคสงานอะไรทั้งอย่างนะ
เอามา
อย่างโฟร์ไม่มีอ่ะมีติดอย่างเดียวอ่ะ
ติดยา
ติดผู้หญิง
ขอต้อนรับสู่บริการฝากข้อความ
เฮ้ย
เฮ้ยมีผู้หญิง
โฟร์อยู่กับผู้หญิงจริงๆด้วยเว้ยโอ้โห
แย่แล้วโทรใหม่โทรอีกรอบโทรอีกรอบ
เชี่ยโฟร์กูขอโทษ นี่โทรเฮ้ยติดเอาเว้ยติดเอาเว้ย
ฮัลโหลครับ
เฮ้ยโฟร์ทำทำไมวันนี้มึงไม่มาถ่ายรายการวะ
มางานศพพ่อมึงไงป้อง
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เอาดีๆโฟร์
เอาดีๆแหมมึงอยู่กับใครมึงอยู่กับใคร
แล้วบอกว่าไปไป
ไม่อยู่กับใครมามามาธุระที่เชียงใหม่มาธุระที่เชียงใหม่
อ่าเอาไปไปแคสงานอะนะ
อ๋อ
แคสงานเหี้ยอะไรล่ะมา
เอาตรงกับคอนเทนต์ในวันนี้เลยไงเขาประกาศหารับสมัครไอ้ผู้ชายเล่นหนัง
ไปเล่น AV
เล่น AV อยู่กับมึงปะเนี่ย
อ๋อไอ้เหี้ยส่งโปรไฟล์ไปแต่เขาไม่ได้ตอบกลับมา
ไม่เว้ย
โอเคนะ
คือเขาส่งโปรไฟล์ไปแล้วไม่ได้ตอบกลับมา
เขาไม่เขา เขาไม่ได้ใครไปเล่นก็ได้เว้ยเขาคัดขนาดไงของมึงอะเล็บนิ้วก้อยก็ไม่ค่อยได้อะ
คนอื่นเขาใหญ่หมดแล้วกูขอเล็กสุดบ้าง
ก็ของมึงอะแนวเลโก้กูรู้
แนวเลโก้โอเค
เลโก้สายเลโก้สายของเล่น
โอเค
เนี่ย
อย่าดูถูกเอ้ยไม่มีอะไรแล้วเพื่อนพักผ่อนให้เพียงพอ
เออ bye bye แล้ว
โทรมาแล้วเนี่ย
เออเออเออพอแล้วโอเคโอเค
เออ
bye bye
คุยกับกูแล้วเนี่ย
โอ้กูอยากคุยกับมึงเท่านี้ bye bye กูตัดสายแล้วปึ๊บ <laughs> ส่วนส่วนคุณเอมนะฮะที่มีพิธีกรหุ่นดีของเราไปแค่ไปแค่จังโป
ไปแคสผู้หญิงเหมือน
ไปแค่เหมือนกัน
ตายมึงโดนนะ
กันครับคือกะ
ไปแค่
มึงโดนนะมึงสวยนะกลับมามึงกลับมามึงโดน
เออกูล้อเล่นกูล้อเล่น
คือไป
เอมไม่โกรธกูไปทำงาน
อ่า เอาไปทำงาน
เป็นคนดีมากโหมีงานนะก็หมดเรื่องเมาเพียงเท่านี้
ไหนขอยกคอนเทนต์ในดวงใจวันนี้ก่อนเลย
AV ดิ
เรื่องเออไม่ต้อง
ไม่คิด
ไม่ต้องคิดในรถไฟฟ้าที่แบบมือสีๆแล้วแบบค่อยๆถกกระโปรงแม่ง
ไม่ใช่ ในรถไฟฟ้านี่ดีอย่างนะไอคนทางรถแม่งโง่หรืออะไรวะ
โอ้โห
ยืนนิ่ง
มึง มึงเป็นป่ะแม่ยืนแม่ยืนผสมพันธุ์กันแม่งไอ้เหี้ยหลานจะหลุดออกมาแล้วอะเปล่าเปล่าเปล่าไอ้เหี้ยนี่นั่งนั่งหลับแบบ
ออกมาเป็นหลานเลยเหรอวะเฟสมันเฟส
ไอ้นั่น ไอ้นั่นนั่งหลับอีกคนหนึ่งยืนคุยโทรศัพท์
เออแต่มันเซ็ตใช่ไหมมันก็เป็นธุรกิจนะ
เป็นศัตรูเลย ผมมองว่าแบบมันไม่ค่อยอิงความจริงเท่าไหร่อ่ะการทำหนัง AV อ่ะอิงความจริงหน่อยอ่ะไม่ใช่มาใส่ๆกันอยู่แล้วยืนยิ้มนั่งหลับ
โอเคนะฮะก็ติดตามพวกเราได้นะฮะ Subscribe มาครับ Cool Kids Thailand นะครับผมทั้ง YouTube และแฟนเพจนะฮะ
ใน Facebook ครับผม slash coolkids th
Instagram ด้วยฮะตามไปเราอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับผมแล้วพบกันใหม่คราวหน้าฮะเราจะมาเมาส์อะไรติดตามด้วยครับผมป้องฮะ
ผมเกียรติครับผม
อย่าลืมครับนานาติดตังล้านคนล้านความคิดครับสวัสดีครับ
ครับ